ตัดนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้มาแปลงมาแปลงแม่แม่พัฒนาเนาะค่ะ แม่พัฒนากันธิยา อันนี้ปลูก คือแปลงนี้เป็นแปลงเน้นขมิ้น เอ้ย ฟ้าทะลายโจรเนาะค่ะ
ฟ้าทะลายโจร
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 เป็นดิน
ปลูกวันที่แปด
ปลูกวันที่แปด แปดสิงหา
กรกฎา
แปดกรกฎาอ๋อ ฝั่งนี้แปดกรกฎาเนาะค่ะ งามแล้ว เตรียมดินเข้าได้ห้องพื้นบ่ค่ะ
บ่
ดินเดิม
ดินเดิมเลย
ดินดีดินดำมากด้วยนะคะ เป็นดินบ้านเนาะค่ะ แปด แปดกรกฎา ต้นพันธุ์นี่เข้าได้มาแต่ไสเนี่ยแม่
ต้นพันธุ์กับที่แรกเขาก็ เอ่อปีปีกายนี่เขาได้แจกกันนะอันที่
อ๋อ แจกของคุณหมอจากโรงพยาบาลกุชุ่มบ้านนี้มันก็เป็นเบี้ย
แม่น มันก็เลยได้ต่อพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยเขาก็เอาออกมาเขาก็ขยายออกมา
มันงอก อ๋อ ค่ะก็ขยายออกเนาะ แม่เทิง เอาต้นพันธุ์ที่เกิดจากเมล็ดแล้วก็เอายอดไปเสียบน้ำ
แม่น
เนาะค่ะ พื้นที่นี้อีกประมาณ
ขยายพันธุ์ได้ยอด
ค่ะ
เบิดแล้ว
แม่ไอ้ปุ๋ยที่ใส่นี่ ที่แม่ว่าใส่ปุ๋ยเมื่อกี้นี่
ปุ๋ยปุ๋ยที่ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยผสมมาตาหน้าหนองพ้อยล่ะแบบคนละหากระสอบ
อ๋อปุ๋ย อ๋อปุ๋ยหมักที่หัวหน้าพาทำโครงการธนาคารปุ๋ยเนาะ ค่ะ อ๋อ เอามาใส่ใส่ไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
แค่นั้นแหละ
ค่ะ ที่นี่ ตอนนี้มันรู้สึกว่าจะมียอดมันกูดแม่นบ่ค่ะ
แม่นนี่แหละนี่แหละยังบ่ได้แก้ปัญหาบ่ทันใดตัวนี้นี่นี่มันจะเป็นยอดอย่างนี้นี่
นี่เนาะค่ะ
นี่
อ่ะ ยอดมันไหม้หนูไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรเนาะ เดี๋ยวบันทึกข้อมูลไว้ เรายังไม่รู้วิธีการกำจัดแต่เราก็ไม่ทำอะไรเนาะ
ปุ๋ย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายได้ใส่น้อยๆกำน้อยๆใส่อันนั้นน่ะฝุ่นนั่น
ค่ะ ปุ๋ย ปุ๋ยหมัก
แม่นปุ๋ยหมัก
อืม สวยงาม อีกประมาณสองสัปดาห์ก็ตัดอบขายได้นะคะ
ซ้ำนี่ตัดได้หนึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ต้นนั้นตัดได้ แต่ว่าเรารอให้มัน เป็นแบบโดยเฉลี่ยตัดพร้อมกัน เป็นล็อตมันจะงาม ยามใหญ่มันก็ยามจัดการยามใส่ปุ๋ยมันก็จะง่ายค่ะ โอเค พื้นที่ของเราอยู่ในแปลงนี้เราก็มีทั้งขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน
แม่น
ไพร
ไร่
เนาะค่ะ แล้วก็ เอ่อฟ้าทะลายโจร ค่ะ เสลดพังพอนแม่อยู่ไสค่ะ
จะเลยพ่องพ่อน
ของแม่บ่ทันได้มีเนาะ
บ่บ่
ค่ะ โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
บ่บ่ทันได้มี
แต่พืชเยอะอย่างอื่นก็มีอยู่ ดินดีมากค่ะทุกคน สวยงาม เสื้อสีสวยด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ